แคนห่างนางฟ้า ฝากพิเศษสำหรับพี่ชายใหญ่ค่ะ
ก็คือเห็นดีนำอยู่บ่ฮู้แน่บ่ว่าอ้ายคิดจังใด ก็บอกฮักพร้อมให้หัวใจบอกเจ้าไปจนเบิดสู่อย่าง ฮักฮูบเจ้าตั้งแต่บ่ทันเป็นห่างฮักเจ้าตั้งแต่วัยเรียน การเวลาเปลี่ยนใจคนเป็นหลายต่างสร้างเป็น นอคนเอ่ย โอละนอไว้ทางอายมีแต่หัวใจแต่บ่มีเงินทาง มีแต่เสียงแค้นสิเป่าให้เจ้าฟังฟังบ่ลาควันตาเนื้ออ่อน จะกำหยังอายแต่ศาสตร์ก่อนหลุดขึ้นนำเจ้าละผู้แก้มอำทำคันหงลอยมาก็คือกาลอยต่ำใจผู้ยิ่งสางดำคืออีกา ละนา ละแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนกันอายได้เจ้าสิซื้อท้องเส้นท้อแขนผู้แหวนวงหน่อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พัดใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพันตองใจอายยังห่วงหากลับมาเป็นนางฟ้า อยู่บ้านเฮา ละแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนท่านอายได้เจ้าสิซื้อท้องเส้นท้อแขนผู้แหวนวงหน่อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พัดใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพันตองใจอายยังห่วงหากลับมาเป็นนางฟ้าอยู่บ้านเฮา ละแม่นว่าเด้อน้องมาเห็นเจ้าละผู้ยิ้มเป็นแหวนคันอายได้เจ้าสิซื้อทองเส้นทอแขนผู้แหวนวงน้อยหัวนินพันคา ฝากเสียงแคนลอยลม ให้พัดใจเจ้ามา ลมเอ่ยลมพันตองใจอายยังห่วงหากลับมาเป็นนางฟ้าอยู่บ้านเฮา กลับมาเป็นนางฟ้าอยู่บ้านเฮา
ข่าวดีสำหรับท่านผู้มีใจรักและศรัทธาองค์พระพิฆเนศเปิดให้บูชาแล้วองค์พระพิฆเนศธนบัตรพระพิฆเนศผ้ายันพระพิฆเนศปางเจ้าสัวร่ำรวยบูชาขอพรให้ร่ำรวยการเงินไหลเวียนดีขึ้นติดไว้ในร้านค้าให้ค้าขายดีขึ้นบูชาในสำนักงานผู้เป็นข้าราชการพนักงานบริษัทก็สามารถบูชาเพื่อขอพรในเรื่องการเงินให้ดีขึ้นได้ปลุกเสกแล้วพิธีกรรมเบิกเนตรปลุกเสกเทวาโดยพราหมณ์ชาวอินเดียของสำนักพิมพ์สยามคเนศเป็นพิธีกรรมแบบพระเวทอินเดียแท้ทางสายพระเวทอินเดียเหนือและอินเดียใต้เจิมน้ำมันเจิมผงเสกสวดยชุรเวทสวดฤคเวทสวดอุปนิษัทปลุกให้มีกำลังมีอานุภาพอย่างวัตถุมงคลอินเดียโบราณสนใจบูชาพระพิฆเนศองค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทธนบัตรพระพิฆเนศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทผ้ายันพระพิฆเนศปางเจ้าสัวราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ดีเจโตบูรพาโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง หนึ่ง
ค่ะฝากไว้นำแน่กันแล้วกันสำหรับผู้ที่มีความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศนะคะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จร่ำรวยนะคะมื้อนี้สามารถสั่งจองเป็นเจ้าของได้แล้วเด้อนะคะสำหรับผู้ที่มีความศรัทธาองค์พระพิฆเนศธนบัตรพระพิฆเนศผายันพระพิฆเนศนะคะเอาสำหรับผู้ที่อยากได้นะคะหรือว่าต้องการให้การเงินไหลเวียนดีขึ้นติดในร้านค้าร้านขายบูชาในสำนักงานหรือว่าผู้ใดที่อยากจะนะคะบูชาเพื่อขอพรในเรื่องของการเงินหรือว่าการให้ประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินปลุกเสกแล้วพิธีกรรมเบิกเนตรปลุกเสกเทวาภิเษกโดยพราหมณ์ชาวอินเดียนะคะฝากไว้ในเด้อสำหรับผู้ต้องการเนาะทั้งสายพระเวทอินเดียเหนือและอินเดียใต้ค่ะเจิมน้ำมันเจิมผงเสกสวดยชุรเวทสวด ฤคเวทนะคะหรือว่าจะเป็นสวดอุปนิษัทปลูกให้มีกำลังนะคะปลูกให้มีอานุภาพนะคะสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดหลังไมค์ได้ที่ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง เจ็ด สาม เก้า เก้าหรือว่าน้องสลาดีเจนิสาค่ะศูนย์ แปด สาม สาม สองหก หกเจ็ดสี่หกเด้อนะคะสอบถามกันได้บ่ว่าสิเป็นพระพิฆเนศแบบนะคะขึ้นข้อใดนะคะองค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือว่าจะเป็นนะคะอ่าเป็นธนบัตรพระพิฆเนศพร้อมกับ เป็นผ้ายันพระพิฆเนศนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหรือว่าจะเป็น ปางนะคะ อาเทพเจ้าเจ้าสัว แห่งความร่ำรวยนะคะกะห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะหรือว่าจะเป็นปางนะคะเทพเจ้าเนาะนะคะปางมหาทัคเนศวรนะคะหรือว่าปางเจ้าสัวร่ำรวยนี่ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าคือกันองค์ประมาณนะคะเก้านิ้วหรือเปล่าประมาณนี้นะคะสูงอยู่นะเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่สถานีและก็ดีเจทุกท่านค่ะ หนึ่งผลงานเพลงนี้ค่ะลบเบิร์นลบใจนะคะ ฝากไปทางพี่สาวนนตุลค่ะ
แอบโทรหา ในมือสุดท้ายของเฮา อ่อนน้องสิพอวันเศร้า ก่อนเฮาจำต้องจบกัน ขอฟังเสียงคนฮักที่เคยร่วม